เอฟ ซี ปุณพลา ผ้าโชค เอฟ ซี ฝนผ้ารวยจ่าผ้ารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านเจ๊จินดาคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คือมื้อสันวันดีเป็นวันปีใหม่ของพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มีการบวงสรวงต้อนรับโชคต้อนรับทรัพย์
จ้า
กับพ่อปู่และแม่ย่าแล้วก็พ่อมหาเศรษฐีแม่มหาเศรษฐีเนาะอยู่ในเฮือนของผู้ขาก็มีแต่โชคแต่ทรัพย์ค่ะพี่น้อง ขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบ้านเลขที่สองสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ้านมื้อนี้แล้ว ให้เว้าไปก่อนเนาะ ปีเก่าผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องมีแต่ปีใหม่สิเข้ามาเฮาอย่าไปคิดถึงปีเก่าเฮาคิดถึงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะปีใหม่นี่เฮ็ดจังไดเฮาสิรวยก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นวันที่สิบ หก วันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดของมกราเนี่ยผู้ใดสีลำสีรวยก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขมันก็มาใหม่อีกแล้วพี่น้อง งวดบางยานี่ขออ่า นำไปเจ็ดสามเจ็ดสี่หนักแห้งค่ะพี่น้อง แต่ว่าสามหกมันก็มาแย่หุกคนคือเก่า <laughs> นะคะแต่ก็บ่ได้ถิ่มสามหกเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ทุนคืนมาคือเก่าค่ะพี่น้อง เนาะ นั่นล่ะค่ะคือการในบวงสรวงแล้วเอานางรำสวยๆมาหาพ่อปู่และแม่ย่ามื้อนี้ก็คือสามหกเนาะค่ะ แม่นค่ะ มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีเป็นวันขึ้นปีใหม่ของ ปีใหม่เฮานี่ก็มีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งสวยๆงามๆมีแต่โชคแต่ทรัพย์มีแต่ทรัพย์สินเงินทองปีนี้ปีมหาโชคปีมหาทรัพย์ปีมหาเศรษฐี ผู้ใดมีพ่อมีแม่เป็นมหาเศรษฐีเฮาก็มีความหวังว่าเฮาก็ต้องเป็นลูกหลานมหาเศรษฐีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตัวเลขรหัสทรัพย์ใน วันที่สิบเจ็ด มกรานี่ก็เฮ็ดออกมาแล้วก็บ่ทันละตัดกับพี่น้อง บ่ทันละตัดก็มันยังหลายโตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาซั่นพี่น้องสิเบิ่งบ่
อยากเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ครับเบิ่งอยู่
มันอยากเบิ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ได้ชมนะคะชมแนวทางนะคะ
อันนี้ อันนี้เบิ่งแค่เป็นแนวทางมักก็จัดเนาะค่ะนะพี่น้องเนาะบ่มักก็ผ่านไปแต่ผู้ขาเป็นคนมักเลขผู้ขาก็สิจัดคือเก่าค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลีค่ะมีกินมีใช้มีเงินมีทองมี อ้วนอุดมทรัพย์ด้วยจังซี่ก็ย้อนโตเลขเนาะพี่น้องเนาะไม่ฉะนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ มันยังหลายโตอยู่พี่น้อง ฮอดมื้อแล้วสิมาตัดเบิ่งว่า มันสิน้อยลงเนาะตอนนี้ละ
ค่ะ
มีหกโตค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผู้ขาสิซื้อใส่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้เนาะค่ะเนาะ มีวิ่งหนึ่งกับสองค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าเดือนเดือนที่หนึ่งแล้วก็ปีใหม่เนาะ แต่ว่าซื้อหนึ่งกับสองมันบ่อยู่นำกันกับพี่น้อง <laughs> มันบ่อยู่นำกันมันแยกกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะไม่ฉะนั้นผู้ขาก็จับออกมาใส่ได้หนึ่งซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้สองซ้ำนี่ค่ะ แต่ว่าฮอดมื้อน่ะก็สิเคลียร์ออกไปเพราะว่าให้มันเหลือน้อยโตลงเนาะสิได้บ่เสียทรัพย์หลายเนาะนั่นนะ
ครับ
คันผู้ใดอยากรวยก็ซื้อเสี่ยงเบิ่งเนาะพี่น้องนี่คือแนวทาง คือการเสี่ยงดวง คือเป็นแนวทางของลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าผู้ใดเห็นลอตเตอรี่มักกับผู้ค้าก็ได้ให้หยิบใบสองใบพอได้ไปเสี่ยงโชคนำเพิ่นเนาะ การซื้อเลข การซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ผิดกฎหมายค่ะพี่น้อง คือเพิ่นพิมพ์ออกมาให้เฮาเสี่ยงดวงเสี่ยงบุญวาสนา คือการถูกเลขค่ะพี่น้องถูกบ่ถูกก็แล้วแต่ดวงเฮาคือเก่า แต่ว่าผู้ค้าปล่อยเลขออกไปนั่นมีแต่เสียด มันเสียดไปแต้มหนึ่งบางอย่างนี่ก็ปล่อยเจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะ มันก็มาลงหกสามค่ะพี่น้อง พวกขาก็เลยยับขึ้นยับลง เพราะว่ามันมันมี คิดว่ามันต้องถอยขึ้นถอยลงค่ะ
อ๋อครับ
แต่นี่ผู้ขาก็ยังมักอยู่
ก็คือฝันดีแม่นบ่ครับเจ๊จินดาฝันดีบ่นี่ครับตั้งแต่ปีใหม่มานี่ครับ
ฝันดีค่ะไปเฮ็ดแต่บุญบ่ทันได้นอน <laughs> เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนกับผู้ขาบ้านข้างบ้านเขาเจ้า
อ๋อ
กินเลี้ยงกันฟุบฟับผู้ขาสวดมนต์ข้ามปี ใส่ลำโพงคือกัน <laughs> ฟ้อนคือกันกับพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฟ้อนกับพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็สวดมนต์ไปพร้อมเนาะค่ะเนาะมีความสุขค่ะ อยู่ในสถานที่อยู่เรือนเฮาเฮ็ดคิดว่าเฮ็ดดีที่สุดในปีใหม่บ่ได้ไปกินเหล้าฉลองปีใหม่นำเพิ่นสวดมนต์ภาวนาศีลฉลองเอาโชคเอาชัยเอาโชคเอาทรัพย์ในปีใหม่นี้เนาะค่ะเนาะแม่นบ่
ครับ
เคี้ยวหมากแซ่บบ่น้อ
อืมอืมแซ่บ
อันอีพ่อข้อย
แซ่บขนาด
<laughs> จังว่าแดงเปื่อยๆเปื่อยๆนี่เอาอันนี้คือเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อย่าไปเว้าถึงปีเก่าเด้อค่ะ เจ็บหนักคือกัน ปีใหม่นี่เฮาสิเอามีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ เอาอันนี้คือหกหางเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันเอาตัดเดี๋ยวใกล้ๆมื้อจังสิตัดค่ะพี่น้อง มักจังซี่ล่ะค่ะ
ครับมื้อนี้มีนางรำมานี่
จ้ะ
อืม เอฟ ซี บางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเจ๊จินดาได้โชคใหญ่บ่ครับคือมีนางรำมารำในมื้อนี้ครับ
อ๋อสามหก สามหกยังได้อยู่ค่ะ
ครับ
สามหกยังได้อยู่แต่ว่าสู่อันสู่ญานุปนีบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ญานุปนีเพิ่นล้านแตกค่ะผู้ขาซื้อเจ็ดสาม
ครับ
<laughs> หลายกว่าหกสามค่ะ
ครับ
แม่นค่ะนี่แหละค่ะก็เลยได้เอาแต่ค่านางรำกับพ่อปู่แม่ย่าเพราะว่ามื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อขึ้นปีใหม่เฮาก็มีเฮ็ดดีที่สุดกับพ่อปู่และแม่ย่าค่ะ
ครับ
พ่อมหาเศรษฐีแม่มหาเศรษฐีเฮาเฮ็ดนำเพิ่นแล้วสิมีสิ่งดีๆเข้ามาย้อนหลังค่ะคิดไว้จั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นั่นล่ะค่ะคิดว่าซื้อเลขก็อยากถูกละอีพ่อให้ลูกถูกซะเด้อเฮ็ดนำเบิดนางรำผู้งามๆก็เอามาแล้วมีแต่คนเฮ็ดร้อยซ้อยอยู่เนาะ
ที่เอานางรำมาพ่อปู่ว่าจั่งใดก่อน
ครับ
พ่อปู่บอกว่าเพิ่นอยากได้อยากอยากได้นางรำผู้งามมีหญิงงามๆว่าซั่น
อืมครับ
สงสัยรำให้เพิ่นดูแล้วเพิ่นเบื่อ <laughs>
ครับ
นี่ล่ะค่ะจุดเพิ่น
แล้วตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านี่ก็พ่อปู่บอกคือกัน
อันเลขที่อยู่ข้างหน้านี่คือคือมักแฮงคือตัวนี้ค่ะ
ครับ
มักแฮง
ครับ
อ๋อ
อืม
หนึ่งเก้ากับแปดสองนี่นะครับเนาะ
แม่นค่ะมักหลาย
มักแห้งนะครับเนาะ
หนึ่งเก้ากับแปดสองนะคะ
แม่น
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
มักแฮงอยู่ในใจค่ะ
ครับ
แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
นี่นะคะ อันนี้เลขที่มักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้เอาไปเสี่ยงเบิ่งอยู่แต่ว่ามักแฮงอยู่ในใจเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอ่ะขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเฮ็ดห้องเพิ่นเฮ็ดห้องเพิ่นแล้วผู้สร้างเพิ่นสาปอันนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ได้เฮ็ดปูนไปหาเพิ่นเต็มไปเบิด
อืม
เพิ่นเลยให้
ครับ
อยากถูกบ่สิสู้เลขฝันนะคะพี่น้องอันนี้คือความฝันว่าสู้อยากถูกเลขบ่พุ่นน่ะสู้เฮ็ดอีหยังก็ปู่นี่เปลี่ยนเบิดว่าซั่นน่ะค่ะ
อืมครับ
นี่ล่ะค่ะ
อ๋อเฮ็ดแนวย่อยลงมาใส่ปู่บ่ครับ
ก็เลยเมื่อวานนี้เลยจัดสีใหม่
ครับ
นี่ล่ะค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องให้อีพ่อใหม่
โอ้เนาะเหลี่ยมงามนะครับเนาะเกล็ด
เหลี่ยมงามและพี่น้องถ้าสูอยากถือเลขสูเอาสีมาทาให้ใหม่จัดเรียบร้อยแล้วอีพ่อเอ้ยเอาฮอดผู้สาวผู้หามาให้สามพะนางพุ่นนะ
นะครับ ครับ ครับ
<laughs> แม่นล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นเปื้อนเบิดมีแต่ปูนล่ะฝันว่าเพิ่นเอาสายยางน่ะมาสีดใส่โจเจ้าของว่าเฮ็ดโตเพิ่นเปื้อนซื้อเลขสุก็บ่ถูกดอกเฮ็ดให้กูเปื้อนเบิดระวังก็แม่นของเราอีหลี
อืมครับ ครับผม
ครับ
นี่ล่ะค่ะคือกันบ่ถูกเลขเพราะว่าได้บอกสร้างเพิ่นแล้วว่าเฮ็ดพ่อปู่ข่อยเปื้อนเจ้าเฮ็ดให้แหน่เด้อ
ครับ ค่าทางท่าสีเท่าไหร่ครับ
เพิ่นละบ่ อ่า อันนี้ของแฟนพี่หม่อน พี่หม่อนมาท่าให้ฟรี
โอ้คนกันเองท่าให้
คนกันเองทั้งพี่หม่อน
อ๋อพี่หม่อนนะครับเนาะ
อืม
เพิ่นว่าอีพ่อข้อยเอ้ยเพิ่นว่า
เป็นผู้มาทาสีองค์ปู่นะครับ
ให้ลูกให้หลานได้โชคได้ทรัพย์เด้อบัดนี้มาท่าให้ยังรอเหลาอีพ่อข้อยรอรอแล้วเพิ่นก็เมียค่ะ
ค่ะ
ให้ลูกถือเลขแล้วว่าโอ้ยลูกผู้ฮู้อีหลีว่าซั่นแต่ว่าน้องสาวเพิ่นน่ะมาเฮ็ดอีพ่อเปื้อนเพิ่นรับปากว่าเพิ่นสิล้างสิหยังให้แล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดให้อีพ่อเปื้อนเบิดเพิ่นก็ทรงสิบ่ถือเลขแล้วค่ะ
อืมครับ
<chuckles> ครับ
<laughs> แม่นนี่ล่ะค่ะเพราะว่าผู้ขาบ่ถือเพิ่นก็สิบ่ถือ
ครับ
แม่น
ทางช่องครับขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจเจคือเก่า
แม่นค่ะ
ครับ
อืม ครับ
เอาโศกๆมันๆ
ต้องสู้ต่อไป
ครับไอ้
ค่ะ
โชว์ตัวเลขอีกอีกจักหน่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้คลื่น ไอ้สัญญาณบ่ค่อยดีนะครับเนาะ
นี่ล่ะค่ะ
ก็บางภาพก็อาจจะบ่ค่อยชัด
เอฟ ซีทักมาหลายอวยพรปีใหม่ให้ เอฟ ซี นะ
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี บุญพลาแล้วก็ เอฟ ซี ฝนพารวยดาพารวย
ค่ะ
ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆในโลกนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อขึ้นปีใหม่ของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้สุขุสุขคนมีแต่โชคแต่ทรัพย์คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนามีแต่เจริญด้วยทรัพย์มีแต่คำว่ารวยๆบ่มีคำว่าจนตลอดปีหกสิบห้านี้นะคะเนาะซื้อเลขตัวใดก็ขอให้เพิ่นถูกทุกงวดทุกงวดนะคะเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าความคนเฮาเฮ็ดหยังค้าขายอิหยังก็ให้เพิ่นเจริญเฮ็ด YouTube ก็ให้ยอดไลค์ล้านไลค์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เจริญด้วยทรัพย์นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดสิซื้อเลขก็ขอให้ถูก
ครับ
สุผู้สุคนให้มีแต่คำว่ารวยๆ
ทางช่องก็ขอขอบคุณท่าน
นี่ล่ะค่ะ
เอฟ ซี ทั้งหลายที่เป็นแฟนของเจจินดารัตมณี
สาธุค่ะสาธุค่ะ
จินดาเพชรมณีครับผมที่ให้ตัวเลขไปเป็นแนวทางเนาะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะมันยังหลายตัวอยู่เพราะว่าบ่ทันละฮอดมื้อเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ให้อยู่ดีไม่แห้งเจก็ได้
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวฮอดมื้อก็สิติ๊ก
เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคอมเมนต์หาหลายหลายคอมเมนต์เจ้าน่ะไปตอบเพิ่นนะ
คนผู้งามอยู่ทั้งปีเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
ค่ะ
คือสิขอบอกไว้เลยเนาะค่ะเนาะถ้าอยากพ้อเจ๊จินดาก็
แคปหน้าจอไว้นะครับ
แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ
คือมาที่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือที่วัดก็คือสิบ่ได้ไปแล้วค่ะ
นั่น อืมครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ
แม่น
อืม
ก็คือมาพ้อกันที่บ้านเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ฟังได้
โอ้
สาธุ
สำนัก
ที่วัดไหนเนาะค่ะไม่ได้ไป
มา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 พาสำนัก
เอาที่วัดคำชนก็สิบ่ได้ไปแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ
อ๋อ
แม่นค่ะ
ค่ะโอ้
บ่ต้องไปหาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะมาหาที่บ้านนะคะ
แม่นมาหาในบ้านเนาะค่ะเนาะ
มาหาที่บ้านนะครับเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
จ้า
ค่ะ
คันอยากพ้อหน้าเจ๊จินดา
สาธุค่ะ
ครับผม
ถ้าอยากเจอหน้าเจ๊จินดาก็มาหาที่บ้านของ
ให้มาหาที่บ้านนะครับเนาะ
จ้า
เจ๊จินดาได้นะคะ
จ้า
อืมอืมครับผม
จ้ะ
เพราะว่าสิบ่ได้ไปในวัดแล้ว
อืมครับผม
ค่ะ
แล้วก็สิ
ครับ
เวลามาหาก็ขายลอตเตอรี่ก็สิมาพ้อคือเก่าล่ะพี่น้อง
อืม
ครับ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าบ่ขายบ่ได้เพราะว่า อั่น แบบว่าคันอยู่เรือนซื่อซื่อแล้วมันบ่ม่วนก็มันบ่ได้ออกไปเว้าค่ะพี่น้องมักเว้า <laughs> นี่ล่ะค่ะโชคๆมั่นๆรวยๆสุผู้สุคนนะคะเด้อซื้อเลขวันที่สิบเจ็ดเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ยให้ถูกนะคะ
อืม อืมครับ เอา คัน คันถูกเลขก็สิมาหาอยู่เรือนนี่ล่ะเด้อ
จ้า
เออ มาโลดเด้อ
ครับ
ถ้าอยากถ้าอยากได้
แม่น
น้ำไหลไฟสะดวกอยู่ตั่ว
ลอตเตอรี่ ก็โทร
แม่นค่ะ
โทรได้นะคะ
สาก็มีค่ะฮ้อนโตดลงเลยค่ะ
อยู่นี่สายใหญ่นะครับกว้างนะครับเนาะ
แม่นสาใหญ่แล้วค่ะ กว้างคักกว้างแน่ แล้วพี่น้อง
ขออนุญาตตัวเลขนะครับ
อืมครับผม
นี่แหละค่ะ
ตัวเลขนี้นี่นะครับเนาะก็
อันนี้ ขอบคุณหลายๆที่จินดาเพชรมณีครับครับสวัสดี
เนี่ยค่ะ จ้าสาธุค่ะรวยๆนะคะ
จ้
ครับ
ค
า
สวัสดีค่ะ
รับผมสวัสดี
ขอบคุณ
ทุกคน
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะเด้อที่ติดตามทั้ง
อันนี้ก็เป็นเลข
สาธุ
ช่อง
ของ
นี่นะครับ
ครับผม
เจ๊จินดานะคะ
ไล่สดหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ
ตัวเลขเจ๊จินดานะครับเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน
วิ่งสองวิ่งหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ
สำหรับคลิปไลฟ์สดนี้ของช่องเอสอาร์ขอขอบคุณเอฟ
เก้าสองนะครับ แปดสองเจ็ดสองนะครับ
ซี ทุกท่านที่ให้การติดตาม
นี่ก็เป็นตัวเลขของเจ๊จินดานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ในมื้อนี้นะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อนะครับ มีสมุดปากกาก็ออกมาเขียนนะครับเนาะนะครับ
มาจากครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ
ขอขอบคุณ
ก็ขอบคุณเอฟ
เอฟซีที่ให้การติดตามและรับชมนะขอบคุณค่ะ
ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามและ รับชมทางช่องนะครับเนาะผลพาโชคผลพารวยนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็มีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ